ถือกว่าตัวใหญ่เนาะ โอ้บ่ต่ำกว่าห้าโล
อืม
โอ้งูอันจงอางกินงูเหลือมได้เนาะ
ได้
นี่งูเหลือมเนี่ยอยู่เอาออกแต่ท้องงูจงอางได้นี่
ทักทายสบายดีตอนแรกๆนะ วันนี้ตอนค่ำนี่ก็อากาศร้อนๆมื้อนี้นะ ว่าสิไปหาเลาะตามห้วยใหญ่มื้อนี้ เพื่อพอสัตว์ป่าลงกินน้ำนะ อากาศร้อนแบบนี้ ปกติแหละอากาศร้อนแบบนี้ค่ำๆแหละ สัตว์ป่ามันจะลงหากินน้ำ เราก็เลยสิไปหาเลาะ ฝึกตามห้วยลองเบิ่ง ไปนี่สิไปจอบบอนนั้น ที่เราพอกงมาให้รอบก่อนเลยนะ พอดีมันอยู่ห้วยพอดีเลย อยู่แคมห้วยได้ยินเสียงไก่ป่าคัน ฝากห้วยนี่นะไก่นะ ไก่ย้อน ต่อไก่บางใดนี่ก็ได้ยิงนะแต่บ่ถือมัน ไปต่อกันมาเนี่ย จักเสียงยังนะลงห้วย แต่มันหาทางลงยากอยู่ดิ เสียงเหยียบไอ้สอดทางโบบาบโบบาบลงมา ไก่ป่านะอยู่นี่ เสียนมันหรือเปล่าล่ะ ไก่ขึ้นคอนแล้วนะ หลายโตเลยเลย ไก่ขึ้นคอนแล้ว อ๋อยิงบ่ถือซ้ำ เห็นแต่ตีงนุ่มๆนุ่มๆกับเห็นสีดำๆนะยิง ยิงไปแต่บ่ถือ ไปหมดเลยบัดนี้ ไก่น่ะลายโตเลยนอนนี่โลด ยิงบินไปหมดเลย เห็นแต่ดำๆนะหูว่า ก็คิดว่าไก่แหละแต่ว่ามันบ่ถือมัน โอ้งึดแล้วยิงบ่ถือ มันอยู่แบบอันนี้เลยแต่ว่ามันไกลแน่ได้ก็ยิงมา หอมเลยนะ ย้ายตัวเลย ขึ้นมานี่ป่าไปสอดทั้งหมดเลย เป็นแต่มีสัตว์ป่าหลายนะ มีแต่ห้อย ยำอยู่แถวนี้ มันลงไปกินหมากกระอ้อมอยู่หลุมนี่นะ คือสิแม่นเห็น ทั้งเห็นทั้งกระหอกเบิ่งนี่ลาย เลาะขึ้นมาผีเลยนะ เลาะลงมาทางหกเลย คำเลยนะเลาะเมื่อก่อน พอแต่ห้อยมันสัตว์ป่ากะ จักสิแม่นยังลง ลงน้ำเสียงขวาขี้ขวาขี้อีกลงแต่ไปหาบ่เห็น แต่ขึ้นไปเลาะเบิ่ง แถวนี้เป็นเอิมถ้ำ มืดแล้วนะ หากาดเลาะเมื่อเลยบัดนี้ ไปมันนี้ยิงไก่สองบาทบ่ได้ แล้วก็ได้มาฮอดบอลนะบัดนี้ เมื่อยไป ได้ยัง โอ้ได้ได้ทีมงานเพิ่มบ่บัดนี้
อ้าวเติมหนึ่ง
มาขอกินข้าวก็เลย มันลงหมู่ลงภูมีเพิ่มมาพอดี
เออหาก็มาฮอดได้บ่
โย
มาฮอดต้องขับนี่โลด
คำไม่เลย
ได้ยังแต่ละคนนะ
บ่ได้หยัง ใช้เบ็ดได้ประกันสองตัวสามตัว
อาโก้ยิงไก่สองบาทบ่ถือ
เออ
โอ้โหเสียดายเนาะสงสัยจะปรับบ่คักอันนะ
อืม จักเป็นแนวใด ถ้าล่มมันนี่ยิ่งบ่ถือเลย
โอ้
ต้นนี่ได้ของแท้
เสียดาย
ได้ยัง
ของแท้อย่างว่า หมูป่าอย่างว่า
ทางเลิง
ใช่
ระดับสามกิโล สามเมตรป่า ผู้สามผมยาวมันหางกู
อืม
พี่ตัวแม่ไข่อยู่ยังไง
มาฮอตบอลกะบ่ต้นมาได้งูมาอีกตัวหนึ่ง
คนมาน
จงอาง
มาตำลังกับมาน
อ่าตัวใหญ่เลยเนาะ
มาเป็นเขา มีเขาสวย
จะเกิดมาเพื่อได้แค่นี้
สามเมตรกว่าบ่
อืม ได้สามเมตรสามสิบประมาณนี้แหละ
อ่าตัว
ใหญ่กว่านี้ได้ทีนึง
งานคนเห็ด คงคนคนงูจงอาง
ใหญ่คักเลยเนาะ
มันตีเงินชื่อทงก็มาว่าแห้งนักมันตีนะ ยังบิก
ดำคลึกอยู่
เขาไม่ได้คิดเขาคิดว่าเจ้าเจ้าเป้เบียร์มันสู้เขากิน
สีมันคืองูสิงหน้าเลยน้อง
อืมได้ที
ได้มันบัด
อืม
ล่าล่าได้เลย
มาได้ก็หมอเก็บมันบัด
ไปมันมันอยู่ในในงูนี่นะ
นุ่งน้ำมึงกินป่า
อืม อยู่อัน ป่าปะคาพู
อืมมันก็ยิงหมูก่อนเลย เราโอโดนผู้ขึ้นมา
เออ
ที่สิชักมีอย่างเบิ้ง
อ่า ถือกว่าตัวใหญ่เนาะ โอ้บ่ต่ำกว่าห้าโล
อืม
เข้าแล้วบอกเขาไว้มาทางเขาอยู่
โจ้ไม่ไข่อยู่จากไหน
เป็นตัวผู้บ่
โอ้โห
ตัวแม่อะไรหนัก
หางชัดนี้
เบิ่งหางมันนั่น
ปัญหาจี้เพื่อหูจักผู้
หางมันเป็นอะไร
เอ้าคือว่าตัวสั้นก็มีลากเหลืองตัวสั้นหนึ่ง
บ่มีหางเรืองมีแต่ตัวยาว
หื
ท่านละ
งูเพื่อตัวดำใช่
ท่านละไม่น่าหอมแล้ว
เออหางหอม
ทำหอมโป๊ก
ดำๆ
เออ
มันบ่ได้ยาวบ่ได้ดอก
เออ
หอม
วางแมตรปลาย
หอมได้นะ
เออ
หางหอม
ตามมันน้อยมันได้มากมันนะต้องกี่เชฟเลย
หอมคอย ไว้คือกันตอนมาปุ๊บมาปุ๊บ
นั่นแหละ
เป็นพิษคือกันบ่ห้อมกัน
พิษแห้งได้หางหอมได้
ดำลึกอยู่
หึ
เห็นบ่ให้ลอง
เขาก็สุกแล้วเนาะวันนี้
อืม
ยังต้มต้มซองูบ่
ตัวมีล่ะ
ลืมมาเตาออกไปเลย
ต้ม
สะเทิกบัว
ผมสอนได้มันนะผัด เบาๆโจ้โจ้
แต่ว่าปกติมันจ่อยงูลังเลิง
แม่ใครแล้วหลุดนี่
สามไม่สี่งูนะ งูจงอางนี่ต่อตะบัน
ไปกันทาคิวี
บ้านงูบันวงกันเลย เอาห้าไม้เชียว ดี
งูโป้เชื่อพี่ตายงูโป้
อย่ามามาส่วนหาหมูได้
เอานี่แหละ
นี่ละหมูกัน
ตำหมูแล้วนี่กะ
ว่าหมูอีเลย
อืม
เอาหมูตัวนึงมาแล้วเป็น
สามสามเมตรปลาย
เป็นนะ
อ๋อตัวสามเมตรสามเมตร
นี่เยอะ
สามเมตรสี่สิบเซน
เอาเป็นเด้อนะเด้อ
เออเดี๋ยวเอาเป็น
แทกเลย
ชมกินตะเฮินพวก กินหมูเสียบไปเสียบ
เจ็บหลังอยู่นอกคืนเป็นนั่งครับไทยนะโม
โอ้ขับรถไถมาทางยากบ่ยาก
ไปวันนี้จนเมื่อยไป ธรรมดาต้องได้ไก่ยังบ่ได้ได้แล้วจากโตจากใดไก่หันใด <laughs> อันนี้บ่ได้จากโตเลยละโก้เว้ย
โอ้ยเป็นน้ำเป็นน้ำนายพันปลาซิวบ่มาแล้วนะ
อืม
มันบ่มีตัวตึงนี่ ใส่ตึงใส่ได้อ้างกันแค่นี้
น้อยอยู่เคยที่แอร์บนในช่องตัวโยก
นมดีขนาด
เฮ็ดได้ได้งูนี่ต้มสวาบ่
ช้าบ่
ต้มส้มจำเจียวนี่เลย
แล้วแต่
อืม
เจ้าของมาได้มากระไรเฮ็ดดูได้
ต้มใส่สมหลายๆเออเหมือนห่างใหญ่นั่นโลด
นี่โอ้โหนี่
ดิบก็มีอาม่าน้ำโย
โอ้ไก่ป่าเฮานี่เป็นมันแล้วมื้อนี้เนาะว่าจะเฮ็ดลาบซั่นดอก
เป็นมันให้มันเป็นใช่
ยังมืออื่นเด้
จ้าอยู่นี่บ่
จีแล้วเลยจ้าบ่มันนี่
ผู้เล่นลงขี้หินผู้ยังถือขี้ดิน
จ้ะต้ม
ยาก
เนาะ
อยู่โหย
ไปลงห่วยปะนะ
โอ้กินได้เนาะ
อืม
กินเทิงเติมแล้วเปื่อยไปเลยทางนั้น
จะเปื่อยไป
โอ้งูอันจงอางกินงูเหลือมได้เนาะ
อืม
ได้เลย
นี่งูเหลือมเนี่ยอยู่เอาออกแต่ท้องงูจงอางได้นี่
กินหมูเนาะ
เออ
ตัวนี้ใหญ่กว่าดิ
อืมมันหัดได้กินเลยคือสิแม่นเนาะ
เออ
กินงูนี่นะงูเขามึงกินตัวนี้นะ
มันเอาผิดใส่ก่อนบ่เนาะ
เออ มันกัดมันก็ต้องมีพิษอยู่แล้ว
เออเวลามันกัดเนาะ
มันกัดมีพิษตัวนี้ก็มับเลยตัวนี้มันงูบ่มีพิษอยู่แล้วตัวนี้นะ
อืม
มันเชื่อพิษไปดิน้อยอือเลย
ลึดแล้วเนาะ
อันตรงงูเหลือมนี่ได้สาเอาบ่
บ่เอาแล้ว
เอาแล้วหนาว
มันเน่าเลย
แต่งูตัวหนึ่งได้สองโตโลด
คนมานี่เนาะ
อืม อันนี้ปิ้งไว้บ่
อืมปิ้งไว้จนเหลือต้ม
อืม
ใบมันก็เมาชาไหมคือปลูกมือเนิน มันจะครบเลย
นี่ก็บ่หักนะโอ๊ย
หักก้อยเอชบาต้มไม้แล้วเนาะ
โอ้ย เอามองได้นี่
มองได้ก็เอา
ตรงนี้เนาะ
แจ่วจ้ำบ่นี่
อืม
อืม ขีดแต่ไม่มีบีใช่บีเตะละ
บีแตกก่อน เอาเสะ
เต็กและแซ่บ
เสะใส่เลย
คือตัวใหญ่เอาเนาะ
ตักเอาตักเอา
โอ้ฮ้อนเนาะ
โบ้เงินตังอ่ะ
โบงตักเอาก็ได้
มันบ่คักนี่ บ่คัก
จับหมอเทรถบ่
อืม
สบายไว
นี่
ขี้ทราย
อืม ตักบดเดียวแล้วเนาะ
อือหือซ้ำสิกินบาดนี่
โอ้ เปื่อยเลยเนาะ
อืม เปื่อยหยาบๆได้
คิดดูเลย มีปัญหาอย่างนั้น
อือหือ
จิตหลับบ่มือแล้วบ่
เมื่อแล้วบ่
มาละ
ใส่ไปทุกอย่าง
เชื่อโบงสุดไป
นี่มีโคกโค
เอาบ่วงมา
อ่าตัว ตัวตอนมันเด้อ
นี่ ตัวแสบมันนี่ หางสุดนี่
งำได้อยู่ปะล่ะ
ได้อยู่ดอก
อ่าตัวหอนลีนี่ หนังมันเสียบเลยนะ กรอบครับดี
อืมบ่เอ็มหนังครับ เขาสีกินหมด เหลือแต่กระดูกติดหนังพอพอดี เกือบกระนอไปทอดอีกยกสองกรอบ
อืม
สุดยอดดีนะครับ จะบ่ได้ยังกระดูกยำนี่บ่เลิกกรอบกรอบเลย
ถ่ายบ่โมถ่ายไหม
เฮ้ย
เอาละ
เป็นบุตรเบื่อจ้ะ
มันนะอย่าปะมันต้นนี่นะมันฮอนนี่นะ
น้ำปลาปลาอยู่เขา
ไทยมันเป็นไก่เนาะมันไทยมันอยู่นี่
อย่าว่าจะตึมเกลือวะ
จึงเกินหน่อย
ตื่นตื่นมีแบบนี้ยังสดบ่ได้หรือเปล่าเนี่ย
ต้มบางหงหนึ่งกับต้ม เริ่มบดีเดี๋ยวก็
มี
เนาะ
ยังย่ำไม่ได้
ไทยครับ
สามสิบนาทีต้มเลย ยังไม่ได้กินทำนี้
เรื่องกว่าอะไรถึงที
กลัวเขามันเป็นเป็นชั่วโมงเนาะ
อืมเติมเติม
ต้มชั่วโมง ชั่วโมงกว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวนึงก็ไปทอด
ไปนั่นฮอดแล้วอย่าดึงนึงเลขชองสิ
เดี๋ยว
แต่จะไปเลขชอง สิลึกนิ่งมันถอยหลังสิ
เนาะ อันนี้ ตอนที่สองเลยได้นี่นะ
เอาที่สองละ
อืมอืม
โอ้
ไปเยอะตัวนี้ละ
เครื่องท้องมัน
โอ้ข่อย กินนี่เขาที่อิ่มได้เดี๋ยวนี้เขาก็ได้
พอดีล่ะใส่ แน่ใส่แน่ใส่คนละสองตอน ใครกินมาหมดแหละถือไปนำเด้อ <laughs> มื้อเช้านะ
บอกแล้วเขาไม่ได้แน่เสร็จทั่วทำได้ เขาไปแน่เขาสองตอนนะ
เอาเจอ
บอกเขาอ่านกินบ่ได้
เข้าไว้ไหนนี่
ที่อิ่มแล้วกับมันนี่กะ
มาไว้เนาะ
อืม
อืมอืมอืม น่ากินเอ้า
อืม
น้องเยอะมัน
หยาดอยู่วะ
อืม
ปั่นเพิ่นกินแน่
ป้ายังอ้ออยู่
นั่นก็คือไม่ผู้สองถอน
ขนาดพูดละสองท่อนให้หลายกว่านี้เหลือหมอ
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะบัดนี้ แต่ละคนก็หาบนอยู่บนนอนละ อันนี้ก็ปิ้งไว้ ปิ้งให้มันแห้งอันนี้ อ่าตอนนี้เราก็สิได้พักผ่อนแล้วบัดนี้ และคลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่